มันเป็นที่ทำงานเก่าพ่อตั้งแต่แบบนานมากก่อนผมเกิดอีก
อืม
อืม
ที่ทำงานเก่าพ่อเนี่ยมันอยู่แถวพระรามหก
อืม
อืมพ่อบอกว่าไม่ไม่ต้องบอกหรอกว่าเป็นที่ไหน
อือฮึ
มันเป็นตึกเก่าเอ้ยไม่ใช่มันเป็นอารมณ์แบบว่าตึกให้เช่าอ่ะให้สำนักงานเข้ามาเช่าในตึกอย่างเงี้ยแต่ละชั้นใช่ไหม
อ่า
ทีเนี้ยพ่อบอกก่อนว่าที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเก่ามาก่อน
อืม
อืมที่ทำงานของพ่อเนี่ยมันจะอยู่ตรงมันมีทั้งหมดหกชั้นที่ทำงานพ่ออยู่ชั้นสามพ่อผมทำงานเกี่ยวกับพวกอะไรนะเช็คมันอยู่มันอยู่ในคลังวัสดุอะ
อืม
อืม
เออคือเช็คของอะไรเงี้ยมันจะเป็นพวกแบบว่าอารมณ์แบบว่าเขาเรียกว่าไงวะบริษัทที่จะเข้ามายืมพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วพ่อผมพ่อผมต้องคอยเช็คของเวลาแบบ
อืม
อ่า
ลูกค้าเอามาคืนหรือลูกค้าจะเอาไปเงี้ยพ่อผมต้องเป็นคนเช็คตรงนี้
อ่าฮะ
ทีเนี้ยระหว่างที่พ่อผมทำงานก็เขาก็ทำมาได้เรื่อยๆแล้วมีมาวันหนึ่งคือเขาต้องอยู่ทำงานดึกแล้วทั้งตึกอ่ะก็เหลือเขาคนเดียวอยู่ทำโอทีอ่ะเกี่ยวเนี่ยแล้ว
อ่า
อืม
ก็นั่งแกะของอะไรพวกเนี้ยแหละทีเนี้ยอาคารอ่ะผมจะบอกก่อนว่าทางขึ้นทางลงมันจะเป็นไม่อารมณ์มันจะอยู่ฝั่งซ้ายสุดของตึก
อ่า
มันจะมีลิฟต์มีลิฟต์แล้วก็บันไดอยู่ฝั่งเดียวกันเลยลิฟต์ก็จะ
อ่า
อืม
เป็นลิฟต์เล็กๆไม่ได้ลิฟต์ใหญ่แบบตึกไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นอ่ะแล้วก็จะมีทางหนีไฟด้วยอยู่ทางขวาสุด
อืม
อืมแต่ทางหนีไฟเนี่ยก็คือแบบไม่เคยใช้กันอะไรอย่างนี้ทีเนี้ยที่พ่อผมบอกก็คือในจังหวะที่พ่อผมกำลังทำงานตรงข้างข้างซ้ายข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นกระจกกระจกบานใสเห็นวิวข้างนอกปกติ
อ่าฮะ อืม
อืม
แล้วก็จะเป็นทางโล่งแบบเดินยาวเลย
อืม
แล้วมันจะเป็นมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งก็คือห้องที่พ่อต้องคอยเช็คพวกของอ่ะ
อืม
เออในห้องนั้นอ่ะเขาจะเขาจะตีไม้อัดไว้แบ่งอารมณ์แบบแบ่งห้องไว้อ่ะ
อืม
เออไม้มันแบบกว้างคือพอแบ่งอ่ะอีกไอความกว้างของไอห้องหนึ่งมันมันยาวประมาณสองฟุตเลย
อืม
อืมแล้วห้องเนี้ยจะติดกับบันไดหนีไฟ
อืม
อืมทีเนี้ยในระหว่างที่พ่อผมก็นั่งแกะทำงานไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสักพักหนึ่งพ่อบอกว่าไอ้ฝั่งตรงไม้อัดเนี่ย
อืม
อืม
มันมีเสียงเคาะ
อืม
อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพ่อก็อย่างที่บอกไปก็คือพ่อผมเป็นคนไม่กลัวแล้วเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
เขาก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยมันคงแบบ อาอากาศตอนคืนมันเย็นตอนเช้ามันร้อนอะไรเงี้ยไม้มันน่าจะคลายตัวอาจอาจจะเป็นไม้ลั่นอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้คิดอะไร
อืมอืม
แต่พ่อก็บอกว่าระหว่างนั้นนะระหว่างที่พ่อทำงานต่อมันก็ยังดังเรื่อยๆนะ แต่ไม่ได้มาแบบทีๆอ่ะนานๆทีจะดัง
อืม
แล้ว สักพักหนึ่งพ่อก็แบบว่า อารมณ์เสียอะ พ่อผมก็เป็นคนใจร้อนระดับหนึ่ง
อืม อืม
อืมก็คือแบบอารมณ์เสียว่าเฮ้ย เสียงเฮียอะไรวะ ใครมาแกล้งวะ พ่อก็เดินไปดู
อืม
พอเปิด ไปดูเพราะว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะติดกับทางหนีไฟใช่ไหม
อ่า
อ่าก็คือมันมีมันมีสิทธิ์ที่คนจะแกล้งได้อ่ะ
อืม
อืม
เดินไปดูปั๊บอ่ะ
อืม
ก็ไม่มีคนไม่มีอะไรเว้ย ก็ช่างมันมาทำงานต่อ แล้วทีเนี้ย ไอ้ตรง ห้องอัดอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าไงวะ เป็นกล่องกล่องใส่วัสดุอ่ะที่แบบส่งของอะกล่องใหญ่ๆอ่ะ
อืม
กล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆกล่องกระดาษกล่องกระดาษลังซ้อนอยู่ประมาณแบบ ห้าหกกล่องเรียงกันเป็นแถวๆเลย
อ่า
แล้วระหว่างที่พ่อทำงานเหมือนเดิมเนี่ย ก็คืออยู่ดีๆอ่ะพ่อได้ยินเสียงแบบกล่องมันเคลื่อนเว้ย
อืม
กล่องคือแบบคืด พ่อก็ไม่เอะใจอะไร สักพักก็เอาอีกแล้วคืด
อืม
พ่อเอ๊ะอะไรวะเขาเลยเดินไปเช็คอีกที สิ่งที่เขาเห็นก็คือปกติกล่องพวกเนี้ยมันจะเรียงติดผนัง
อืม
ซึ่งมันไม่มีอะไรมันน่าจะมาขยับได้อยู่แล้วอ่ะ
อืม แล้วกล่องมันหนักอยู่แล้วไม่น่าจะแบบ
อ่า ใช่คือถ้าเป็นแรงคนก็ต้องแบบแรงผู้ชายดีๆเลยอ่ะ
อืม
เออ
อืม
สิ่งที่สิ่งที่เขาเห็นก็คือกล่องอ่ะ มันเขยื้อนมาทั้งแถวเลย จากที่แบบตอนแรกมันเป็นแนวตรงใช่ไหม
อืม
มันหักมาแบบสิบห้าองศา
แถวหนึ่งเลยเหรอ่ะ
ใช่คือมาทั้งแถวเลย
แถวหนึ่งแถวหนึ่งนี่มีประมาณกี่กี่กล่อง
ห้าหกกล่อง
ที่ พืชอะเอียงเนี่ย
คือตั้ง ตั้งยาวอ่ะตั้งยาวใช่ไหมแล้วมันมัน
อ่า อ่า
อ่า
เอียงทั้งแถวอ่ะมึง
ฮึบอ๋อ
เอออารมณ์แบบคนคนแม่งจับหมุนอ่ะ
เออเอออ่าอ่า
อ่า
อืม
เออเฮ้ยอะไรวะ ใครแม่งจะมาแกล้งวะเวลานี้ เอาละเริ่มหัวเสียพ่อก็เดินเช็คเลยเว้ยเดินเช็คทั้งชั้นเลย
อืม
เดินไปดูลิฟต์เดินไปดูตรงบันไดก็ไม่มีใคร
อืม
เอาเออช่างแม่งรีบทำงานให้เสร็จจะได้รีบกลับอ่ะก็มานั่งทำงานต่อ
อืม
สักพักก็เอาอีกไอ้
อืม
ไม้อัดดังอีกก๊อกก๊อกก๊อก พ่อก็ ไม่ไหวแล้วเดินไปเช็คแม่งเลยทางไดหนีไฟแน่
อืม
เขาเปิดประตูไปทางไดหนีไฟปรากฏว่า
อืม
อารมณ์แบบคนแม่งไม่เคยใช้เลยอะมึง มันทั้งมืดทั้ง มีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืม
อ่าแล้วพ่อก็แบบ ยื่นหน้าเข้าไปดูแบบมันมีใครเปล่าวะเอาไฟแช็กจุดดูเลยอะ
อืม
<laughs> ว่าแบบไม่มีคนหรือเปล่าอะ
ไปเช็คเลยว่ามีใครมาอันนี้หรือเปล่า
เออมีใครมาแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแม่งก็ไม่มีพ่อก็เลยแบบ เอ๊ะคงคิดไปเองคงไม่มีอะไรหรอกก็กลับมานั่งทำงานต่ออีก
อืม
แล้วแม่งก็เอาอีกอะดังอีกอะ
อืม
ไม้อัดแม่งดังอีกอะ พ่อก็เดินไปแล้ว แล้วพ่อบอกว่า ตอนที่พ่อเดินไปอะ ตอนทำงานเขาถือไขควงอยู่เขาก็เดินไปถือถือไขควงไปด้วยอะแล้วแบบ
อืม
เอาดิ มึงเคาะอีกดิ
ฮะ
กูจะแทงให้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ยไอ้ไม้ ห้องอัดเนี่ยมันก็จะติดกับกระจกใสที่เป็นแบบ
อืม
เห็นข้างนอกใช่ไหม
อ่า
อา
ความพีคคือมันไม่เคาะไม้แล้วแม่งเคาะกระจกแทน
ก๊อกก๊อกก๊อง
แล้วแม่งมาเคาะบานที่พ่อผมยืนอยู่ข้างหน้าพอดี
เหี้ย
อืม คือกระจกสั่นเลยใช่ปะ
แล้วมัน เออ
เห็นใช่ปะเออ
ท้าทาย
เออแต่คือแบบมัน มันไม่มันไม่มีคนไปเคาะอยู่แล้วไงเยี่ยกระจกข้างนอกอ่ะ
อืม
อา
เออเท่านั้นแหละพ่อผมก็แบบ เออได้ แล้วเดินไปวางของขับรถกลับบ้าน
อืม
อา
<laughs> กูนึกว่าเออได้ต่อยมาหยอกเปล่าไม่ขับรถกลับบ้าน
ไอ้เหี้ย เรียกว่า
ไปกลับบ้าน
ไปสักตาหนึ่งนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไปยังไงใครก็ไม่อยู่วะอย่าหลอน
พ่อพ่อพ่อบอกว่า
เออ
ไม่ไม่ได้ล็อกประตูไม่ได้ปิดไฟแอร์ก็เปิดทิ้งทุกอย่างไว้เลยอะแล้วก็ขับรถ
อืม
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แล้วก็ตอนเช้าตอนเช้ามาอีกทีมาปิด
อืม
เออ
อืม
เนี่ย นี่ขนาดยังไม่เห็นเป็นตัวนะ
ใช่
อา
อันนี้จะออกแนวออกแนวโปรตุเกสน่ะหมายของฝรั่งเจอ
อาจจะไม่ได้ อ่าใช่
อืม
ที่แบบของขยับอะไรเงี้ย
ขยับของมาส่งเสียงก็แก๊กก็แก๊กอ่า
อา ๆ ท้าทาย
ท้าทาย
ท้าทายท้าทาย
เรามาท้าทายหน่อย
ท้าทายไปไอ้เหี้ย